ลุงตั้งให้เบามากเลยลุงบอกว่ามันจะได้ เบาเบา ไม่หมายถึงว่าตั้งนิดเดียวใช่ไหมวันนั้นพี่มนต์มาจับไม่กล้าเล่น
ผมป้าลงหันกับรถนู่นไอ้มันป้าไปยิงต้องคนพี่น้อง
นะครับ test นะครับ test พอดีไม่ได้วิ่งนานนะครับ
เราอ่อนจังลุง เราอ่อนจัง
นั่น
ใส่น้ำมันหน่อย
โอ้แป้งมาแล้ว